ครับสวัสดีครับวันนี้ผมเอโก้ครับมีคำถามใหม่ๆที่น่าสนใจมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดูทีวี DIGITAL สำหรับวิทยุที่ติดมากับรถเป็นพวกวิทยุ2ดินนะครับวิทยุ2ดินที่ติดมากับรถนะฮะก็จะมีหมวดของ TOYOTA ก็มีนะครับนิสสันนะครับมิตซูบิชิ ฮอนด้าหรือว่า Isuzu ก็ตามนะครับในวิทยุพวกนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นจอ2ดินมานะครับในจอ2ดินพวกนี้เนี่ยก็จะต้องจอดรถนะครับถึงจะดูภาพจากตัวแผ่นซีดีได้ถ้าเกิดเราวิ่งไปเนี่ยดูไม่ได้ครับหรือว่าถ้าเกิดเราอยากจะนำกล่องพวกกล่องทีวี DIGITAL พวกนี้นะครับให้ดูทีวี3579ในเครื่องของเขาเนี่ย ก็ไม่สามารถเข้าได้เพราะว่าในตัววิทยุที่ติดมากับรถเหล่านี้นะครับไม่มีช่อง AV in นะฮะในหมวดของช่อง AV in เนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็อยากจะนำภาพจากโทรศัพท์มือถือของเราพวก Google Maps ต่างๆพวกนี้หรือว่า YouTube นำไปขึ้นไปที่หน้าจอเราก็ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษซึ่ง จะต้องเป็นชุดเขาเรียกว่าชุดปลดล็อกนะครับสำหรับในชุดปลดล็อกของพวกสายเนี่ยก็จะมีลักษณะกล่องที่เป็นแบบนี้นะครับนะฮะเป็นกล่องของทาง P1 นะครับในชุดสายปลดล็อกเนี่ยก็จะมีตัวอุปกรณ์ที่มากับเป็นอย่างเนี้ย นะครับเดี๋ยวเรามาดูละเอียดละเอียดกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็สำหรับ ในการที่เราจะนำภาพจากทีวี DIGITAL เนี่ยเข้ากับตัวพวกตัวจอ2ดินที่ติดมากับรถเหล่านี้จำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับซึ่งเราจะต้องมีสายปลดล็อกนะครับซึ่งสายปลดล็อกพวกนี้ก็จะมาพร้อมกับชุด AV in ซึ่งวิทยุที่ติดมากับรถเหล่านี้นะครับโดยปกติจะไม่มีเรียกว่าตัวอุปกรณ์ที่เรียกว่าช่อง AV in เมื่อเราใส่ตัวชุดสายปลดล็อกปั๊บเนี่ยภาพ AV ก็จะปรากฏขึ้นมาทันทีนะครับจะขึ้นเป็น AV in ที่หน้าไอคอนด้านหน้าวิทยุได้เลยเมื่อนั้นแหละครับก็จะใช้ได้แล้วก็ในชุดสายปลดล็อกเนี่ยฮะก็จะต้องมีสัญญาณป๊อกแป๊กตัวนี้นะฮะเพื่อใช้ในการ ทำให้เวลาขับรถไปดูแผ่นต่างๆเนี่ยภาพก็จะปรากฏที่หน้าจอแล้วก็เรามาดูเทคนิคการติดตั้งสำหรับพวกตัวทีวี DIGITAL นะครับ กับตัวสายปลดล็อกนะครับว่าติดตั้งหรือว่าการ Connect เนี่ยทำยังไงกันบ้างก่อนจะไปดูในรถกันนะครับครับสำหรับในตอนนี้เนี่ยเราลองมาดูเทคนิคการติดตั้งพวกตัวชุดสายปลดล็อกนะครับแล้วก็ตัวกล่องทีวี DIGITAL นะครับวันนี้เราจะลองให้ดูก่อนนะครับใน part ของตัวชุดปลดล็อกเนี่ยก็ประกอบไปด้วยกล่องที่เป็นแบบนี้นะครับเป็นชุดของเขาในหน้ากล่องเนี่ยก็จะบอกถึงเบอร์เครื่องที่อยู่ที่บริเวณตรงด้านล่างนี้นะครับเบอร์เครื่องก็จะอยู่ที่ด้านบริเวณด้านหน้าเครื่องของตัววิทยุติดรถทุกเครื่องเลยนะครับให้เราสังเกตดูนะครับว่าเป็น P10777 นะครับ P10774 อะไรเงี้ยนะครับก็จะดูแล้วก็หลังจากนั้นค่อยทำการสั่งเข้ามา นะครับในตัวอุปกรณ์ของเขาเนี่ยเมื่อตัวชุดมาแล้วเนี่ยปลั๊กด้านหลังเครื่องเนี่ยก็จะบอกตรงนี้ว่าจะเป็นปลั๊กที่เป็นหัว 10 pin 20 pin 24 pin นะครับก็จะนำเข้ามานะครับนี่ก็คือชุดสายปลดล็อกนะครับซึ่งจะมาพร้อมกับตัวสวิตช์นะครับป๊อกแป๊กซึ่งกดทีหนึ่งเนี่ยนะครับภาพก็จะ เล่นได้นะครับเวลาเล่นแผ่นซีดีก็สามารถเปิดได้หรือว่านำทีวี DIGITAL เข้ามาเนี่ยก็สามารถจะใช้ได้เลยนะ แล้วก็ในชุดอุปกรณ์ของตัวกล่องทีวี DIGITAL ก็ประกอบไปด้วยกล่องนะครับทีวี DIGITAL ที่เป็นแบบนี้แล้วก็ชุดไฟเข้านะครับแล้วก็สัญญาณพวก AV in เข้านะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นสายนำสัญญาณออก นะครับแล้วก็เป็นตัวชุดตัว USB นะครับสามารถนำภาพที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์นะครับที่เป็นเซฟเป็นวิดีโอเนี่ยใส่เข้าทางช่องนี้แล้วก็เล่นผ่านกล่องทีวี DIGITAL ได้ นะครับแล้วก็ชุดภาครับตัวรีโมทคอนโทรลนะครับที่เสียบแล้วก็ไม่ต้องนำตัวกล่องตัวนี้ไปโชว์นะครับแต่ตัวนี้ก็เป็นชุดตัวรีโมทคอนโทรล คู่มือการติดตั้งการใช้งานนะครับแล้วก็ เทคนิคการติดตั้งต่างๆนะฮะแล้วก็รวมทั้งเสาอากาศ ทีวี DIGITAL นะครับก็จะมา 1 ชุด 2 ชุดหรือว่า 4 ชุดนะครับเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเทคนิคการใส่จะทำยังไงกันบ้างในเบื้องต้นเนี่ยนะฮะเมื่อเราได้สายตัว ชุดปลดล็อกตัวนี้มานะครับเดี๋ยวผมจะ move ตัวนี้ออกไปก่อน เราได้สายปลดล็อกตัวนี้มาเนี่ยนะครับสายปลดล็อกตัวนี้มาเราถอดจากท้ายวิทยุตัวเก่าออกนะครับนำสายปลั๊กเดิมออกไปปลั๊กเดิมของวิทยุก็จะมีลักษณะที่เป็นแบบนี้ทีเดียวนะครับเหมือนกันทุกอย่างเลยแล้วนำตัวนี้เสียบเข้าท้ายวิทยุที่ติดมากับรถที่เป็นจอ2ดินนะครับแล้วก็นำตัวท้ายของตัว ปลั๊กท้ายที่ดึงออกไปนั้นนะมาเสียบเข้าตรงช่องนี้ นะครับก็คือสังเกตว่าหัวฝั่งนี้กับหัวฝั่งนี้จะเหมือนกันนะครับเข้ากันได้นี่คือปลั๊ก OEM เสียบเข้าเส้นนี้นะครับเมื่อนำเสร็จแล้วเนี่ยเราจะสังเกตว่าหัวเส้นนี้จะมีสายเพิ่มเข้ามาให้เลยนะครับจะเป็นสายชุด video in แล้วก็ audio in นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นทิกกาวนะครับ สำหรับ1เส้น2เส้นนะครับอันนี้เนี่ย1เส้น2เส้นนะครับ2เส้น4เส้นเนี่ยนะครับเราจะนำเข้ามาต่อกับชุดตัวเซตนี้นะครับก็จะทำให้ เราสามารถจะขับรถไปแล้วดูได้นะครับ เอาละครับเราก็จะเริ่มต้นนะครับนำตัวปลั๊กตัวนี้นะครับเสียบเข้าท้ายวิทยุที่ติดมากับรถแล้วก็นำตัวกล่องทีวี DIGITAL มา ในกล่องทีวี DIGITAL เนี่ยนะครับก็จะมีชุดสายไฟมาให้เป็นแบบนี้ นะครับเรานำสายไฟของทีวี DIGITAL เสียบเข้าเซตนี้ นะฮะ แล้วก็เราได้สายไฟชุดนี้มาเห็นไหมครับแล้วเราก็นำตัวชุดนี้นะครับมาเสียบเข้าตัวชุดภาครับรีโมท นะครับตัวนี้ก็เป็นเหน็บไปที่หน้ารถบริเวณใดบริเวณหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็นำตัว นะฮะสัญญาณตัวนี้ถ้าเรามีกล่อง เข้าพวกตัวกล่อง CAR Wi-Fi นะครับแล้วนำมาเข้าสังเซตนี้ได้นะครับตรงช่องนี้จะเป็นชุด AV out นะครับนำสาย AV out ที่แถมมากับกล่อง DIGITAL สายเหลือง สายขาวนะครับลำโพงซ้ายลำโพงขวาเสียบเข้าเซตนี้ นะครับเมื่อเราได้เซตนี้แล้วเนี่ยนะครับเราก็นำชุดนี้ไปเสียบเข้ากับตัวชุดปลดล็อก เหลือง ขาว และแดงนะครับเสียบเข้าที่ท้ายวิทยุตัวเดิมของรถนะครับ เราได้เซตนี้แล้วนะครับก็เหลือเสาอากาศนะครับ เสาอากาศของตัว TV DIGITAL ก็นำมา ใส่เข้าตรงช่องนี้ นะครับแล้วก็เสาอากาศอีกชุดหนึ่งนะครับก็นำมาสอดเข้าตรงเซตนี้ นะครับส่วนชุด USB ที่แถมมากับอีก1เซตนะครับเพื่อนำภาพแล้วก็เสียงจากตัว USB เนี่ยเสียบเข้าจากช่องนี้นะครับก็เสียบเข้าตรงนี้ ถ้าเกิดสำหรับตัว TV ติดเพดานรถยนต์เนี่ยนะครับมีช่อง AV out แบบ HDMI ก็สามารถซื้อสาย HDMI มาเสียบเข้าตรงชุดนี้ นะครับแล้วก็นำไปต่อเข้ากับตัว TV เพดานได้ด้วยเท่ากับมี AV in นะครับ1เซตนะครับ AV out 1เซตแล้วก็ HDMI out 1เซตนะครับ แล้วก็เรามาดูกันนะครับว่าหลังจากที่ติดตั้งกับวิทยุติดรถ TOYOTA ตัว Fortuner ชุด JBL เนี่ยแล้วเป็นยังไงกันบ้างติดตามผมมานะครับ สำหรับในตัว TOYOTA Fortuner ที่เราเห็นตอนนี้นะครับวิทยุเขาก็เป็นเครื่องเล่น JBL นะครับก็จะเป็นวิทยุขนาด 2 ดินนะครับมีจอภาพขนาด 5 นิ้วนะครับจุดประสงค์ของเราที่ต้องการใส่พวกตัวชุดปลดล็อกนะครับหรือชุด AV in พวกนี้เพราะว่าบางทีเราก็อยากจะดู TV นะครับในสำหรับเครื่องนี้ก็เล่นเฉพาะแผ่น CD ที่สามารถจะขับไปแล้วดูได้ ก็เล่นได้ FM นะครับ AM FM CD แล้วก็ USB เพลงนะครับแล้วก็มี Bluetooth นะครับซึ่งเครื่องพวกนี้ก็มีไอคอนเพียงเท่านี้เอง ซึ่งหลังจากที่เรานำตัว กล่องนะครับชุดปลั๊กปลดล็อกนะครับเพื่อทำให้ตัวนี้ดูภาพขณะเคลื่อนที่ได้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับในวิทยุ JBL ตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นเครื่องเล่นที่เป็นตัวจอประมาณขนาด 5 นิ้วนะครับแล้วก็จะมีช่องใส่แผ่น CD อยู่ด้านบน มีช่องใส่ USB อยู่ด้านล่าง วิทยุที่แถมมากับรถพวกนี้ค่อนข้างจะพิเศษนะครับเพราะว่าเขาจะมีแถมกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับทันทีที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับภาพกล้องถอยหลังก็จะปรากฏขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นวิทยุที่ดีครับพร้อมระบบเสียง 5 Channel นะครับมีซ้ายขวาแล้วก็หน้าหลังนะครับแล้วมีตัว Subwoofer มาให้ด้วย ในพวกตัวผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ยเมื่อเราจะเล่นเมนูปกติก็จะมี AM FM เล่นแผ่น CD นะครับเล่น USB นะครับแล้วก็มี Connect Bluetooth ผ่านโทรศัพท์มือถือ ซึ่ง ถ้าก่อนที่เราจะใส่ชุดปลดล็อกเนี่ยนะครับจะไม่มีไอคอน ซึ่ง เราตอนนี้หลังจากเราใส่ชุดตัว AV IN หรือชุดปลดล็อกไปแล้วก็จะมีช่อง AUX กับ AV IN เพิ่มขึ้นมานะครับอีกเซตหนึ่งก็สามารถจะสั่งทำงานเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับเรามาดูกันนะครับว่านอกจากจะเล่นเครื่องของเขาจะเล่น FM AM ได้แล้วเนี่ยนะครับ เป็น FM เห็นไหมฮะก็จะมีช่อง FM ขึ้นมานะครับมี CD ก็จะเป็น CD เพลง นะครับแล้วก็มี USB นะฮะ ก็เสียบ USB เล่นได้นะครับแล้วก็ Connect Bluetooth นะครับต่อไปเราลองมาเล่น TV DIGITAL กันนะครับเราก็แตะไปที่ AV IN พอเราแตะ AV IN ปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ภาพของ TV DIGITAL ขึ้นมานะครับเรามาดูกันนะครับ เราก็ใช้รีโมทคอนโทรลเนี่ยนะครับเซตเข้าไปที่ตัว
โอ้โห แล้วใส่ได้ง่าย
นะฮะแล้วเราอยากเปลี่ยนช่องเราก็แตะเปลี่ยน นะครับ ไทย TPS นะครับ TPTV นะครับ TNN
คือมันดูดอากาศออกหมด
ในชุดของตัวชุดปลดล็อกพวกนี้เนี่ยนะครับก็สามารถทำให้เครื่องพวกนี้ทำงานได้เลยนะครับ
เอาลงแล้วก็
นี่ก็คือทีวีที่เราสามารถจะดูผ่านทีวี DIGITAL ได้นะครับโดย ทำให้วิทยุของเราเนี่ยที่มาเดิมๆเนี่ยอัปเกรดขึ้นมาได้ทีเดียวนะครับโดยใช้กล่อง ของตัวชุดสายปลดล็อกชุดนี้ครับ สำหรับในตัวชุดของตัวชุดปลดล็อกเนี่ยนะครับก็จะมีช่องที่เป็นปรับสวิตช์ไฟป๊อกแป๊กที่อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งอยู่ด้านขวามือของคนขับซึ่งผมเซตไว้ค่าตรงปุ่ม จะตั้งไว้เซตด้านหน้าก็ได้หรือด้านข้างนี้ก็ได้นะครับในความหมายเหมือนกัน นะครับสำหรับในตัวชุดเสาทีวี DIGITAL นะครับก็เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับมีมุมที่ติด ดีๆนะครับอยู่ 2-4 มุมนะครับสำหรับวันนี้ผมจะแนะนำนะครับสำหรับ TOYOTA FORTUNER รุ่นนี้เนี่ยผมแนะนำมาติดที่บริเวณตรงนี้ นะครับ แล้วก็ชุดที่2เนี่ยควรจะติดห่างจากชุดเดิมเนี่ยประมาณ1 เมตรนะครับผมก็เลือกเข้ามาติดที่บริเวณด้านตรงชุดนี้ และสำหรับในตัวเสานะครับชุดที่ 3 หรือชุดที่4เนี่ยก็ติดที่ด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาเหมือนกัน ควรจะติดอยู่ใกล้ๆกับพื้นถนนนะครับ ซึ่งเสาพวกนี้ก็จะมีลักษณะของความที่กันน้ำอยู่แล้วนะครับ เป็นพื้นฐาน แต่ถ้าเกิดว่าระหว่างติดไปแล้วมีการชำรุดเสียหาย ก็สามารถสั่งซื้อเสาได้นะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับผลิตภัณฑ์ตัว ชุดสายปลดล็อกนะครับสำหรับทีวี DIGITAL ติดกับจอ 2 ดินที่ติดมากับรถนะครับ สามารถติดตามได้ที่ P1 นะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ที่ 029323485 ครับ 08452443 ครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราที่ www.carpromarket.com นะครับ เข้ามาเป็นเพื่อนกับเราที่ ID Line @PONE นะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับ YouTube ของเรา คลิปของเรานะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อติดตามผลงานของเราในชุดต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบายครับ